ครับสวัสดีครับช่องพซ่านะครับวันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนไฟหน้านะครับมิตซูบิชิไทรทันนะครับ รุ่นไมเวก สองจุดสี่ นะครับโฉมปี สิบห้า ถึงปี สิบแปด นะครับที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตอนนี้รถผมนะครับประสบปัญหาเรื่องไฟนะครับสีซีดจางนะครับไม่ค่อยสว่างเหมือนตอนแรกๆที่เราซื้อมานะครับ ก็ พอดีไปหาดูในขับนะครับยัง ส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้ไฟตัดหมอกช่วยนะครับไฟหน้ายังไม่เปลี่ยนนะครับ เลยวันนี้ก็จะพามาทดลองเปลี่ยนนะครับเป็นหลอด LED นะครับหลอดรุ่นนี้ นะครับซื้อมาจากเว็บ Shopee นะครับรุ่นนี้เขาก็รับประกันให้หนึ่งปีสั่งซื้อมาจาก Shopee จากประเทศจีนนะครับ ครับ นะครับหลอดลักษณะนี้ ไททันนะครับใช้หลอดนะครับ ดี ห้า เอส นะครับตัวนี้สิบสองนะครับที่ผมซื้อมา เป็นนะครับแสงนะครับ หกร้อย เค นะครับ รุ่นนี้เลย ก็ หลอดนี้สามสิบห้าวัตต์นะครับของเดิมมันยี่สิบห้าวัตต์ก็เพิ่มมาอีกสิบวัตต์นะครับหลอดไฟ LED รุ่นนี้นะครับสามารถใช้ร่วมกับหลอดซีนอนเดิมได้เลยนะครับสามารถใช้บาลาดตัวเดิมได้เลยนะครับเป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากอัปเกรดหลอดนะครับจากหลอดซีนอนนะครับมาเป็นหลอด LED นะครับหลอด LED นะครับความร้อนนะครับ ก็จะน้อยลงจากของเดิมมากนะครับ หลอดนะครับ ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนในตัวนะครับเดี๋ยวผมก็จะพามาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนข้างซ้ายก่อนนะครับ สาเหตุเพราะว่าเปลี่ยนข้างซ้ายมันนะฮะหลอดถอดง่ายนะครับ ข้างขวานะครับติดกรองนะครับต้องถอดกรองออกเดี๋ยวทดลองแสงให้ดูข้างซ้ายก่อนนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับว่าแสงเก่าแสงใหม่นะต่างกันยังไงนะครับคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ พอดีหาดูในหลายๆช่องครับใน YouTube นะครับไม่มีใครเปลี่ยนเลยครับไม่มีใครทำให้ดู ร้านที่เขาขายเขาก็ไม่ทำให้ดูนะครับอาจจะเป็นการตลาดวันนี้เลยจะมาพานะครับพาทำทดลองสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับที่ใช้มิตซูบิชิไททันนะครับหรือ ที่ใช้หลอดประเภทเดียวกันนะครับหลอด ดี ห้า เอส นะครับวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงนะครับ มาพาเริ่มกันเลยครับผมจะถอดหลอดข้างซ้ายให้ดูตัวอย่างนะครับอีกข้างหนึ่งคุณก็ไปหาวิธีเอานะครับ นะครับนี่ครับ ตัวหลอดนะครับข้างซ้ายมันก็จะมีฝาครอบฝาปิดอยู่นะครับ นะครับการหมุนก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเปิดกวดน้ำกด นะครับเป็นเกลียวสากลนะครับหมุนทั่วไปครับ หมุนเลยครับ นี่ฮะ ท่านก็จะเห็นหลอดอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้ นะฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเพราะมัน ขาตั้งมันไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับจะเห็นตัวหลอดอย่างนี้ แล้วก็หมุนอีกทีนะครับหมุนทางทางด้านซ้ายนะครับหลอดก็จะหลุดออกมา นี่ครับนี่หลอดเดิมนะครับ เราก็หมุนมาทางด้านซ้ายนะครับหมุนหมุนทั้งสองแก๊กนะครับแล้วก็โยกโยกตัวหลอดก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วก็ถอดสายนะครับจะมีสายตัวนี้ นะครับบีบแล้วก็ถอดออกมานะครับเดี๋ยวผมถอดสักครู่ครับ นี่ครับตัวสายนะครับก็จะมี สลักหนีบอยู่นะครับ สลักบีบอยู่ด้านข้างนะครับ นะครับอย่าลืมบีบสลักนะครับอย่าดึงอย่างเดียวนะครับหลังจากที่ผมถอดหลอดเดิมออกเรียบร้อยนะครับก็จะใส่หลอด LED เข้าไปนะครับ นะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับสังเกตนะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวนะครับใส่ไม่กลับด้านนะครับ ก็เสียบสายเลยครับ สายก็จะสั้นมากนะครับ ถ้าถอดตัว นะครับ ไฟหน้าออกมาต่อด้านนอกได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่า เราจะมีพื้นที่ทำมากกว่านี้ทำง่ายกว่านี้ครับของผม พื้นที่ไม่อำนวยนะครับเลยไม่สามารถถอดไฟหน้าออกมาได้นะครับไม่มีพื้นที่นะครับ ก็จะใส่หลอดนี้เข้าไปนะครับ ให้เราดูที่ปลั๊กก่อนนะครับร่องอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ เสียบหลอดเข้าไปนะครับ ร่องสั้นร่องยาวนะครับจะมีอยู่ นี่ ผมทดลองเปิดแสงนะครับ จะมีเสียงพัดลมนะอันนี้แสงนะครับ พอเราทดลองเปิดแสงเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่หลอดเข้าไปเลยครับ วิธีการใส่เอียงหลอดเข้าไปก่อนครับเอียงแบบนี้นะครับ เหมือนของผมนะครับไม่รู้ว่าในกล้องเห็นป่ะนะครับ ตอนใส่หลอดนะครับให้เราเอียงหลอดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กดไปนิดนึงครับ กดนะครับแล้วก็หมุนนะครับ หมุนให้มันเข้าล็อกนะครับเดี๋ยวผมไม่ถนัดนะครับก็ประมาณนี้เอียงนิดนึงเอียงสี่ห้าองศา โยกนะครับมันจะมีล็อกอยู่ นะครับ โยกหลอดให้ตรงนะครับ ประมาณนี้ครับถ้าหลอดตรงแล้วเราก็ปิดฝาครอบเหมือนเดิมนะครับ ฝาครอบกันฝุ่น นี่ครับ นี่ครับ ให้สลักตัวนี้มาอยู่ด้านนี้อันนี้เป็นอันเสร็จนะครับเสร็จแล้วข้างหนึ่ง รอ เดี๋ยว เย็นนี้นะครับรอติดตามแสงนะครับเราไปดูที่หลอดกันนะดูแสงนะครับอันนี้แสงอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับแสงกลางวันนะ อันนี้ผมทดลองเปิดแสงให้ดูนะครับ จากที่นะครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนข้างซ้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับข้างขวายังไม่เปลี่ยนนะครับก็ติดปัญหาเรื่องกองเรื่องอะไรนี่นะครับเดี๋ยวก็ เอาไว้เทียบแสงเดิมด้วยครับว่ามันสว่างต่างจากเดิมขนาดไหนนะครับ ก็อันนี้เป็นหลอดเดิมที่ถอดมานะครับมือนะครับอย่าไปโดนไส้อย่าไปโดนอะไรนะครับ พยายามนะครับถ้าเรายังจะใช้หลอดนี้อยู่นะครับยังไงก็ มันยังไม่ขาดนะครับก็ใช้ชั่วคราวใช้อะไรได้แสงมันอ่อนลงนะครับ นะครับหรือใครอยากใช้หลอดเดิมก็ได้นะครับก็ไปหาซื้อหลอดใหม่เบิกจากศูนย์มานะครับถ้าเปลี่ยนแบบเดิมนะครับหลอด แบบเดิมก็สว่างขึ้นเหมือนตอนแรกๆที่เราซื้อมานะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับผมจำไม่ได้ สามพัน ถึง สี่พัน นะครับหลอดรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไม่ถึงพันนะครับเป็นหลอด LED นะ แต่สู้ฝนหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ยัง ตอบให้คำตอบไม่ได้ครับแต่อายุการใช้งานนะครับนานหรือเปล่าก็ให้คำตอบไม่ได้ครับ นะครับวันนี้มาทดลองเปลี่ยนให้ดูนะครับเป็นแนวทางนะครับก็หลอด LED นะครับพัดลมนะครับเงียบนะครับไม่เสียงดังครับ อันนี้นะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ นะครับ ดูจากแสงเมื่อกี้นะก็ต่างกันเยอะครับหลอดนี้ LED สว่างกว่ามากเลยครับแสงสีขาว นะครับ ครับมาดูแสงที่ได้นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนแค่หลอดเดียวนะครับดู ดูด้านซ้ายนะครับแสงสว่างกว่าหลอดเดิมมากครับหลอดเดิมแทบไม่มีแสงไฟนะครับ นะครับมันแบ่งครึ่งกัน นี่แสงด้านซ้ายนะครับ สว่างมาก ครับตอนนี้ผมเปรียบเทียบแสงนะครับตอนนี้ อันนี้ อยู่ในรถนะครับติดฟิล์มสี่สิบนะครับดูด้านซ้ายนะครับนี่หลอดใหม่แสงนะครับคมชัดนะครับ นะครับ สีขาวออกชัดเจนครับฝั่งขวานะครับจะเป็นออกเหลืองๆนะครับไม่สว่างนะครับอันนี้แค่เปลี่ยนแค่หลอดเดียวนะครับถ้าเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ ไฟก็จะสว่างมากกว่านี้อันนี้ทดสอบให้ดูครับเป็นตัวอย่าง นะครับมาดู ครับดูแสงนะครับอันนี้หลอดเดียวนะครับผม บังนะครับบังหลอดข้างขวาอยู่นะครับ อันนี้จะว่าแสงข้างขวานะครับ ประมาณนี้ มาดูแสงฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ปิดออก อันนี้หลอดเดิมนะครับหลอดเดิมจะออกเหลืองๆนะครับ นะครับอันนี้หลอดใหม่นะครับชัดเจนนะครับนี่แสง แสงข้างหนึ่งนะครับตัวที่ผมบังอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้นี่แสงใหม่ สีชัดเจนนะครับ ครับแตกต่างเยอะนะครับดูแค่นี้ก็เห็นแล้วครับเนี่ย ถ่ายให้เห็นประมาณนี้ครับก็พอเป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้อันนี้ถนนคอนกรีตนะครับเป็นคอนกรีตในซอย นี่ครับแสงไฟนะครับอันนี้อันนี้เปลี่ยนเฉพาะข้างเดียวนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนให้ดูเป็นตัวอย่างครับจะได้เปรียบเทียบเห็นชัดเจนนะครับหลอดใหม่หลอดเก่านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ประมาณนี้ครับอันนี้ อันนี้ถนนคอนกรีตในนะครับดูแสงกับ แสงไฟถนนกับแสงไฟรถนะครับต่างกันชัดเจนเห็นชัดเจนนะสว่างขึ้นครับ ประมาณนี้ ครับอันนี้มาดูแสงนะครับในถนนดำนะครับการใช้งานปกติทั่วไป นะครับมือก็จะสั่นนะครับนี่ครับเห็นเห็นด้านซ้ายไหมครับ แสงสว่างกว่าเดิมชัดเจนนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนหลอดด้านซ้ายนะครับหลอดขวายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังใช้หลอดเดิมอยู่ ถ้าสังเกตถนนนะครับฝั่งด้านซ้ายมันก็จะสว่างกว่าเดิมนะ อันนี้เปิดแต่ว่าไฟหน้าไม่ได้เปิดตัดหมอกช่วยนะครับ นะครับ ถ้าเปิดตัดหมอกช่วยก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่อันนี้ตัดหมอกจะมีตัดหมอก มันจะขาวทั่วถนนเห็นไหม ถ้าปิดตัดหมอก อันนี้ปิดตัดหมอกแล้วครับ ก็จะขาวฝั่งเดียว ประมาณนี้ฮะอันนี้ก็ ถนนดำหายห่วงนะครับ ยังไงก็ชัดเหมือนเดิมนะครับชัดกว่าเดิม เพราะไฟมันก่อถนน แต่ช่วงหน้าฝนไม่แน่ใจนะครับเพราะเป็นหลอด LED แต่ก็เขาออกแบบมาสำหรับป้องกันหน้าฝนด้วยนะครับก็ตามราคาครับ เปลี่ยนเองประหยัดตังค์นะครับ ถูกถูกกว่าเราไปทำที่ร้านนะครับสองสามพัน นะทำเองถ้าเสียก็ซื้อใหม่นะครับ เปลี่ยนได้สามรอบยังไม่เท่ากับที่เราไปทำที่ร้านรอบหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ครับ หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ